สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ที่ฝรั่งเศสนะคะ วันนี้ก็มาออกมาข้างนอกค่ะทุกคน มาซื้อของเนาะ แล้วก็มาเดินเล่นที่สวนทุกคน แวะมาสวนก่อนกลับบ้านนะ ก็เลยพาทุกคนมาดูดอกไม้ด้วยกัน ช่วงนี้ประเทศฝรั่งเศสก็เริ่มมีดอกไม้หลายชนิดมานะคะทุกคน สวยเนาะ ของแท้นะคะทุกคน ของแท้ แต่ไม่ค่อยไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรทุกคน ถ้าใครที่ว่ามีความรู้เรื่องดอกไม้ก็บอกได้นะ ก็เห็นมันสวยดีเนาะ สีขาวแล้วก็มีสีเหลืองตรงกลางนะ อันนี้ก็เป็นสีดอกสีเหลืองอ่อน อันนี้ก็เป็นสีขาว สวยเนาะทุกคน นะสวยงาม เข้าไป เพราะเขาจัดดอกไม้ได้สวยมาก เป็นสวนสาธารณะอยู่ตัวเมือง นี่ก็เป็นสี มีหลายชนิด ปลูกปลูกปนกันไปค่ะ อันนี้ยังไม่มีดอก สวยเนาะ <laughs> บรรยากาศ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีทิวลิปแล้วค่ะทุกคน ทิวลิปมันหมดแล้ว เพราะว่าทิวลิปส่วนมากมันจะมาช่วงฤดูหนาวเนาะ ฤดูหนาวช่วงเดือนห้าเดือนหกก็ยังมี แต่เดือนเจ็ดแล้วไม่มีแล้วทุกคน มันมันร่วงหมดแล้วทิวลิปนะ ค่อยชอบนะ ดอกทิวลิป มันสวยดี เดี๋ยวไปดูโซนอื่น วันนี้ก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะอยู่นะ แต่เขาออกกำลังกายอยู่โซนนู้น ค่อยก็มาถ่ายโซนนี้ โซนนี้เขาทำเหมือนกับญี่ปุ่นนะ เพราะค่อยเห็นมี อ่า ส่วนมากถ้าเป็นสวนญี่ปุ่นเขาจะทำเป็นกิ่งไม้แบบนี้ แล้วก็มีต้น เอ่อ ต้นอะไรนะ <laughs> พามาดูดอกไม้แต่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับดอกไม้เลยค่อยนี้ นี่ก็ สีบัว แต่ใบมันเป็น ใบมันเป็นสีดำนะคะทุกคนก็แปลกๆนะ ต้นนี้ค่อยไม่เคยเห็นนะ นี่เหมือนตะไคร้เนาะ แต่ไม่ใช่ตะไคร้ค่ะทุกคน ก็เป็น ต้นไม้ต้นหญ้า <laughs> เหมือนตะไคร้เนาะ ถ้าเราดูไกลๆนะ แต่ฝรั่งเขาไม่รู้จักหรอกต้นตะไคร้แบบบ้านเราอ้ามีผึ้งมาต่อยด้วย ผึ้งกำลังกินน้ำหวานจากดอกไม้ <coughs> ถ้าใครมาเที่ยวฝรั่งเศสนะ แนะนำให้ถ้าใครชอบฤดูหนาวก็จะเป็นช่วงเดือน สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง สอง นะคะทุกคน แต่ถ้าใครชอบดูดอกไม้ดูธรรมชาติเนาะ ก็มาช่วงเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดนะคะทุกคนก็มีดอกไม้ให้ดูเยอะ ที่ฝรั่งเศสมีดอกไม้หลายสายพันธุ์นะ บางพันธุ์เขาก็นำมาจากต่างประเทศแล้วเขาก็มาปลูกค่ะ บางพันธุ์ก็เป็นของฝรั่งเศสโดยตรงเลย แต่ช่วงนี้จะเห็นเยอะๆเป็นดอกไม้แบบนี้เนาะ ก็คิดว่าที่บ้านเราก็มีเนาะ ร้านดอกไม้ที่เขาจัดขายนะ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ ค่อยเคยพาทุกคนมาดู ช่วงสองเดือนที่แล้วเนาะแต่ช่วงนี้ค่อยก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาแถวสวนสาธารณะนะ ค่อยไปทำงานกับทุกคนเหมือนที่ทุกคนได้เห็นเนาะ อันนี้ก็เป็นนะ อ่าสองเดือนที่แล้วมีดอกไม้เยอะๆเนาะที่นี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะ นี่เหมือนต้นมะม่วงแต่ว่า ไม่ใช่ <laughs> ค่อยเห็นต้นไม้ที่ฝรั่งเศสเขาปลูกนะไม่เหมือนบ้านเราเนาะบ้านเราจะเน้น พืชกินได้นะคนเนาะ มะม่วงเอ่ยมะละกอเอ่ยแต่ว่าที่ฝรั่งเศสเขาปลูกแบบนี้ค่ะ สวนสาธารณะ เมื่อก่อนก็มีดอกไม้เยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ดอกไม้โซนนี้มันก็หมดแล้วเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนถ้าใครปั่นจักรยานมาก็ มีที่นี่ เดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนไปดูโซนนั้นนะค่อยไปเอารถถีบก่อน กลัวรถถีบหาย แต่ก็ไม่ได้ล็อกไว้หรอกทุกคน ค่อยไม่ได้ล็อกไว้เพราะค่อยจอด เมื่อเช้านี้ไปตลาดมาค่ะทุกคนก็ไปห้างนะ ไปซื้อของกินให้ลูกสาวพวกปลาพวกเนื้อไก่นะ แล้วก็ผัก ก็ไม่ได้ซื้อเยอะเพราะว่าค่อยซื้อหมดแล้วค่อยก็จะไปซื้อใหม่เนาะ นี่เป็นของลูกสาวก็เป็นถุงแช่เย็นนะ มึงดูจักรยานค่อย <laughs> อัปเดตจักรยาน อันนี้เป็น กระต่ายที่ว่ามาจากอันตู้เย็นเก่านะคะทุกคนค่อยก็ เอามาอะแดปใส่ค่อยไม่อยากซื้อใหม่เนาะเสียดายตังค์อันนี้ก็ใส่ได้อยู่ สะดวกถ้ามี กระต่ายแบบนี้อยู่ ด้านหลังเนาะเวลาเราไปซื้อของแล้วก็ใส่ใส่ใส่ แล้วก็ค่อยซื้อหมวกกันน็อกใหม่ หมวกกันน็อกนะภาษาไทย กันน็อกสำหรับรถถีบนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปดูโซน โซนนู้นก่อน <coughs> ปิด มีดอกไม้นิดหน่อยที่นี่ นี่ก็เป็นสวนค่อยปั่นจักรยานนะ เพราะว่าไม่ได้เดินมาทางนี้เอาจักรยานมาด้วย อืมหอมอยู่นะทุกคนเหมือนดอกมะลิ อันนี้เหมือนดอกมะลิเลย เป็นปุ้มๆเนาะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร อืมหอมเหมือนดอกมะลิเลยสีขาวสีเหลือง สวยนะดูใกล้ๆก่อน เห็นไหม ก็ เป็นต้นไม้ช่วงนี้ค่อยก็ไม่ได้ไปเก็บผักมากินนะมันอยากหมดแล้วค่ะทุกคนหมดฤดูกาลผัก นี่ก็ บางคนก็มาออกกำลังกายกับสุนัขบางคนก็มาออกกำลังกายกับเพื่อนเนาะ เขียวเนาะช่วงนี้ ร่มรื่นค่ะบรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศดีมาก เนี่ย นี่ก็ ค่อยคิดว่าค่อยจะ นั่งที่นี่เพราะว่านั่งพื้นนั่งพื้นไม่ได้ทุกคนมันเปียกเนาะ มันเปียกค่อยก็จะจอดจักรยานที่นี่ก่อน เดี๋ยวมันมีดนตรีเนาะ ไปนั่งไกลๆก่อน